สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมอยวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวน่ารักน่ารักของโค้ชตุรกีก็คือโค้ชแดเนียลกับสาวไทยของเรามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยครับ เป็นโมเมนต์หลังจากจบเกมสาวไทยของเราก็ต้องบอกเลยว่าได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีครับ จากแฟนๆที่ไปชมในสนาม หลังจากจบเกมอย่างภาพนี้ก็เป็นแนนทัดดาวนึกแจ้ง ที่กำลังมาถ่ายภาพหรือว่าให้ลายเซ็นกับแฟนๆที่มารอเธอนั่นเองครับ แฟนๆก็มีการเรียกเธอแล้วก็เธอก็ไปให้ลายเซ็น ซึ่งนอกจากแนนก็มีอีกหนึ่งสาวไทยครับก็คือนุกนิกณัฐนิชานั่นเองที่เธอกำลังแจกลายเซ็นแฟนๆอยู่ หลังจากนั้นจู่ๆก็มีโค้ชคนหนึ่งครับ ก็คือโค้ชของทีมชาติตุรกีนั่นเองโค้ชแดเนียลโค้ชคนนี้แกเป็นคนที่น่ารักอารมณ์ดีอยู่แล้วครับ ในขณะที่สาวไทยของเรากำลังแจกลายเซ็นหรือว่าถ่ายภาพกับแฟนๆอยู่ จู่ๆแกก็เดินมาแล้วก็ยกมือสูงๆกำลังถ่ายภาพบรรยากาศต่างๆอยู่นั่นเองครับ น่ารักมากๆเลยโค้ชแดเนียลก็ถือว่าเป็นโค้ชอีกคนหนึ่งที่มีความน่ารักแล้วก็ขี้เล่นมากๆเลยครับ น่ารักมากๆเลยโค้ชซึ่งแน่นอนนะครับว่าทีมตุรกีก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ได้ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่จะได้เดินทางมาเล่นในประเทศไทยของเรากับการเป็นเจ้าภาพรอบสุดท้ายในรอบ final ก็ welcome นะครับสำหรับโค้ชแดเนียลที่จะมาในประเทศไทยของเราเร็วๆนี้ครับ เชื่อได้เลยครับว่าทุกทีมจะต้องประทับใจในกองเชียร์ชาวไทยของเราอย่างแน่นอนครับ